สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับ พอกันอีกแล้วกับคันคาย ชาแนล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนล ครับพี่น้อง สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับผม มื้อนี้มาเบิ่งเชฟเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังกินแลงเฮามื้อนี้
ไก่ไก่
ไปเบิ่งกันครับตำหยังหั่นน่ะ
ตำตะไคร้ ตำเครื่อง
บ่ว่าแต่ตำโคก
โอ้ย นี่เลยนะ
อันนี้หนึ่งเป็นโตเลยติเชฟ
งาน
มาโถ
บ่ได้กินหลายปีแล้ว
กินน้ำเนี่ยเด้อ
เสียบุระเพราะว่าให้กิน
โอ้โหคือเว่าคัก
โตได้อิ่มบ่ผู้เดียวนี่
ปาโถ
หนึ่งไม่ได้กินมื้ออื่นหมดเลย
เดี๋ยวพอไปเบิ่ง หนึ่งไก่เมนู แนวอยากกินของเพิ่น
ผู้ใด บ่เปิดหม้อก่อนมื้อนี้มีสับมือกันล่ะ เดี๋ยวบ่ดีคือหมู่
แล้วเกิดมาอยากเขียวว่างเนาะ
บ่เปียบ่ให้เปิดหม้อ
อยากกินก็อยากกินอันอันเปื่อยๆก็พ่อว่าเลยเว้ย อยากกินอันเหนียวเหนียวแขวเจ้าของก็บ่มี แขวกามก็ไปเบิดแขวนาก็โล้นเบิดแล้วยังสิอยากอยู่
อืม
โอ้ย พวนไก่สองตัวพี่น้องมื้อนี้คือสิแซ่บของเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นสิลงมือเอง แม่นบ่
แม่น
ว่าแต่บ่แม่น
ใจไอ้ขี้ข้านเนาะ
<laughs>
อยากเฮ็ดจั่งใด ซื้อในตลาดก็อีหยังหวานๆเค็มๆอู้ ไก่ไต่ตอนเพิ่นแหมโอ้อีหยังก่อนตอน
ไก่ไต้น้ำ
ตอนใต้น้ำ
กว่าไปทั่ว ไก่ไต่ตอน
ออกหวานเบิด เผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวทาซีมน้ำกันพี่น้องเบิ่งสีสันว่ามันสิปานใด ไก่หนึ่งเพิ่นหนึ่งไก่ไก่หนึ่งนี่ละพี่น้องได้ทั้งสองอย่างครับไก่สองตัวจักสิเหนียวคือบ่เหนียวก็บ่ฮู้ครับ ทำให้มันแหลกๆเด้อ
เนี่ยถ้ามีแล้วมันตอนใหญ่พอ
มันสิบ่ค่าข้อตอนไก่มันสิค่าข้อตอนตะไคร้นี่ล่ะ ล่นก่อนพี่น้องให้มันหอมๆ เราทำเร็ว ยัดเครื่องก่อนครับ
เอากัน
เอาเครื่องยัด เออ เรื่องยัดนี่มักคักเนาะ
มากเลยครับ
<laughs> ยัดเครื่องปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเอาไปนึ่ง เอาละมันสิบ่พออีกตัวหนึ่งพุ่นเด้
วางแล้วครับพี่น้องวางแล้ว
วางดีๆให้มันได้สองตัวนั่นเออ
ได้อยู่
บ่เอาประเภทว่า ยำได้แต่เจ้าของก็สิกินแล้วบ่เอาเด้ ต้องเอาให้มันเปื่อย
เลียลึกเลย
สามทุ่มละมื้อนี้ นั่งเฝ้า บ่เฝ้าบ่ได้ เด็กน้อยแถวนี้แขวมันดีมันสิลากเอาไปกินก่อนพี่น้อง เนี่ยเรียบร้อยครับ ลงใส่เลย หนึ่งไก่สมุนไพรยัดดากครับพี่น้อง
คลิปติดเหลืองซะ
<laughs> นี่ครับ
เรียบร้อย
สุดยอดเรียบร้อยจักหน้อยก็หอมห่วยๆล่ะพี่น้อง
พอทานขาวหรือคิดได้หล่น
เอ้ยเบิ่งตาแสบบ่พี่น้อง หนึ่งไก่วันหนึ่งเป็นโตเลยครับ สองโตแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
น้ำมันก็บ่มี
เบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันเปื่อยบ่เอาไปสับก่อนจักโตหนึ่งครับ แต่กินเนี่ยโอ้หอมขนาด เอาไปสับเบิ่งก่อนครับ จังได้คือห้องโอย
มันฮ้อนครับ
<laughs>
เพื่อทำนี่แหละครับ
เปื่อยพอกินได้ก็กินตัวครับบ่เปื่อยก็ใส่อีก จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
ตับเหียเรียน
<laughs>
<laughs> ตับเรียนนี้ครับ
บ่จกออกก่อน
มึงชก งวน
โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องโอ้กินหอมห่วยๆเลย จำแจ่วครับพี่น้องบาดนี้ ครับพี่น้องกินข้าวบาดนี้ลงมือแล้วครับ สิสองทุ่มแล้ว นี่ครับกับข้าวเฮาหนึ่งไก่ครับพี่น้องตำแจ่ว กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม